ยายบางๆไปเฮ้ย
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อน้องแฝดก็บ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าเฮาสิมาเก็บเกี่ยวข้าว ให้มันแล้วพี่น้องเลยเนาะ เอ้ากะว่าสิเด้งมือให้มันแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก่อนพายุสิเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอีกจักสองมื้อพายุสิเข้าอีกได้ข่าวว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ย อ่าคิดว่ามื้อนี้คิดว่าสิให้ปิดจ็อบหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจัง อ่าหยุดอีกจักมื้อหั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหยุดอีกจักมื้อจังมาตัดมาเกี่ยวเก็บให้มันแล้วแล้วเราจังสบายไปทางใดก็ได้พี่น้องเนาะ อ่าจังบ่พามาเก็บข้าวเก็บน้ำอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้สิได้ถ่ายบรรยากาศในอ่าบรรยากาศทุ่งนานี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องให้ อ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิเปลี่ยนบรรยากาศในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจะได้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้องแฝดน้อยอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็ประมาณแดดประมาณ แปดเก้าโมงพี่น้องเนาะแดดออกแต่เช้าเช้าแดดอ่อนๆพอดี เนาะพี่น้องเอ้ย เอานี่ละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งให้นาเฮากันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เว้าลายใจห้าง
บางบางขายโรตี
นี่ละเฮาสิตัดเอาคือเก่าพี่น้องเนาะทางเกี่ยวกับเกี่ยวพูนทางนั้นก็ได้
โรตี
อ่าทางนี้ก็พี่ ผู้คุมก็สิได้นอนอยู่
นอนนอน
อ่าผู้คุมงานได้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยลุกขึ้นมาสบายดีกันลูก
สบายดี
ลุกขึ้นมาสบายดีงามๆ
สบายดี
เออ <laughs> อ่ะลูกเต้าก็หยุดโรงเรียนไปพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นละจังสิพาเพิ่นไปโรงเรียนอีกเพราะว่าไปก็สิได้แม่เพิ่นสิได้ไปส่งแล้วไปเผาหั้นนะ อ่าเผายังบ่ทันได้ปะได้พี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นลื่นเพิ่นยังจังคอยส่งแล้วก็จังคอยลงไปรับ นี่ละทางนี้ก็ได้คือ เกี่ยวข้าวสบายด
ไปดีี เกี่ยวข้าวพี่น้องเลย
นี่ละพี่น้องเอ้ยยังให้นี่ละมื้อนี้นะนี่
ยังน่าให้หนึ่งครับ
นี่พี่น้องเอ้ย
ให้น้อยเนาะ
ฮอดพุ่นละขอบเขียวๆพุ่นละคะนามาพี่ ให้ใหญ่เติบ
มีหน้าได้เนี่ย
ให้ในหน้าก็สิมีให้นี่แหละพี่น้องเอ้ยใหญ่เลย ให้นี่ละ อ่าใหญ่สุด
เออเราเมหน้าเนาะ
แล้วก็ ทางพุ่นยังอยู่สองให้พี่น้องเอ้ยเนาะให้น้อยๆใช่ไหมให้ตะกร้าสองให้ พี่น้องเอ้ยเนาะกะว่าสิให้มันแล้วปิดจ็อบว่าซั่น
จบมื้อนี้
ปิดจ็อบสะดวกวะผู้พี่น้องเอ้ย
จบเกี่ยวได้คนยันมือใหม่
อ่าคนก็สิได้คนอยู่แต่ว่าสิบ่เบิดพี่น้องเพราะว่าเฮาย้านผลมาหั้นนะสิได้เก็บฮุบผลนำอยู่ เนาะพี่น้องเอ้ย ผลว่าสิมาอีกจะได้ก็สิเอาให้นี่ให้มันแล้วก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าสิได้ฮุบสิได้คน อ่าแล้วเป็น ตอนเป็นตอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มันแล้วมันทั่วแล้วก็จัง หารถมาปั่น พี่น้องเอ้ยพูดกองเข่ากันดีในตู้พุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเก็บเข้าไปไว้พุ่นลบคน พี่น้องเอ้ย อ่าถามว่าหน้าลายบ่กะบ่ลายปานใดพี่น้องแต่ว่า <laughs> คนเกี่ยวกับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สองคน อ่าสามคนเท่าแม่เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้มา อ่าวันพระพี่น้องเนาะ เราเลยบ่ได้มา
วันพระเป็น
อ่าวันพระเพิ่นไปร่วมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
รวม
เพิ่นแต่ว่าบ่ได้เข้าโบสถ์ได้พี่น้องบ่แม่นอันอันนี้เพิ่นไปร่วมแบบว่าอ่าในศีลในธรรมหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นอันนี้หั้นนะ เนาะจักสิว่าจะได้ละเพิ่นถือธรรมถือหยังประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยเนาะ โหสิอธิบายแนวใดพอน้องแฟดก็ได้แต่ว่าสิเร่งมือให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่บ่ได้มัดก็ได้เกี่ยวเนาะ
อ่าแล้วตัดแล้วเกี่ยว นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตัดพวกมันแล้วเอา
โอเคพี่น้องเดี๋ยวพอน้องแฝดก็สิมาตัดมานี่อีกพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้แม่น้องแฝดเพิ่นจับกล้องรีวิวให้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ยตอนพอน้องแฝดตัด อ่าพอได้บรรยากาศอีกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นมือกล้องให้ว่าซัก
แม่นเป็นมือกล้องให้เสียงตัดจวดจ้าดจวดจ้าดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าจะหน่อยก็สิได้ปล่อยงัวปล่อยควายละพุ่นน่ะพี่น้องงัวก็ได้เนาะ ควายก็อยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวพอน้องแฝดสิตัดอันนี้ก่อน ตัดเข่าตัดน้ำก่อนจะหน่อยสิแดดกล้าแดด อันนี้แห้งเดี๋ยวจะสิตัดยากนะสิฮ้อนแดด พุ่นทางนั้นก็นอนหยอกกันอยู่พุ่นละพี่น้อง พุ่น <laughs> หยอกกันอยู่หั่นละ
อยากไปโรงเรียนอยู่ได้
เกี่ยวให้แม่พาไปโรงเรียนแต่ว่าเร่งมือเกี่ยวข้าวให้แล้วก่อนพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง
กลับมาทางลูกชายกันเนาะ นี่เป็นผู้คุมงาน นี่ ว่าจังไรลูก นะที่นี่คือเห็นหยอกกันเชียวๆอยู่ เราวังสูตรในพังในพายังจื้ออยู่นี่
เราว่าไง
เราวังซอง เราจะเจ้าลูกเราเจ้าโตโต้ก่อนก็ได้อะ
เราตาม
อ่ะเราวังสามก็วังสามเอา
เราตาม
เราหลังๆแล้วไฟเล่าลังเลยพอมือมันเกิดเลยชาลุงชีซื้อเค้กง่ายให้ป่ะ
เราทองเยอะเยอะที่ทองจำอึกทองที่แปดเยอะจิบเยอะจิบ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 แปดเยอะเยอะจิบแปดจิบเก้า
เก่งไอ้โต้วันนี้ คันอยากได้เค้กง่ายมือมันเกิดนี่ใกล้สิฮอดได้วันที่เช้านี่
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดเก้าเอ็ดสามแปดเก้าสี่สามเก้าเก้าเจ็ด สามสิบสามสิบ
เก่งเก่งเก่งไงอ่ะตบมือซุ่มเซยแน่ ตบมือดังๆ เออเก่งเก่งฟังซีเราเป็นว่าไอ้โตโต้กะ
ไม่
ไม่เป็น มันเกิดนี่อยากไล่ยังลูกมันเกิดไกลสีฮอดนี่วันที่เช้านี่
อย่าไล่บูทะ
อยากได้หมูกระทะ
กับเค้ก
กับเค้ก
กับกระปุ้น
กับกระปุ้นอีก ย่าอยากได้แล้วว่ารถถีบหน่อยนะ
เอ้ย
คือว่าอยากได้รถถีบบ่ แต่เฮียนเก่งกะมือมือมันเกิดนี่พ่อชื่อรถถีบให้ว่าทำทำพอมีเงิน เอาว่ารถถีบหน่อยนะ
บ่ เอาแล้วสิไปป่ะ
อยากได้รถถีบไฟฟ้าผู้ ปออยากได้แนวแพงแท้นี่แม่ก็บ่มีเงินได้เฮ้ย
หาลาดผมแพง
แม่นแล้วรถถีบไฟฟ้าหาล้านพุ่นได้หะ
แม่ หาลาดแม่หาลาด
ถ้าเงินจุบจังเอามันเนาะ
แม่
โดยเออเอาเข้าลูกเอาเข้า
ว่าอยากรถถีบเลยอยู่แม่
ป้าเพิ่นอยากได้รถถีบไฟฟ้าวันเกิดเพิ่น จับจ่อหมอเข้ามาแล้วฉันว่าวันเกิดน้องโตโต้ตาต้ากับวันที่เศร้านี่พี่น้องเลย
แม่แม่
เฮ้ย
ไม่มาถีบยัง
เฮ้ยวันที่หกที่เจ็ดที่ห้าที่หกนี่แหละ เฮ้ย เนี่ยลูก อย่างแน่บัดนี้ อ่าเนาะพี่น้อง ทางนี้เป็นยังคือเกี่ยวเป็นอรอดอรอดไปอันนี้ มันคือเกี่ยวแบบนี้อันนี้
เอาไปปลูก
เกี่ยวข้าวปลูก
แม่น เลือกเขาปลูกไว้
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์นั้นปีหน้าเนาะ
แม่น
วันใดสีงามๆแน่ๆก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้องเลย
คือในมองนี่ การไหนมันอยากเป็นอะไรคิดเป็นยังเป็น
หลอกเรา แม่น เฮาหาเลือกเอาตัวใดมันงามเนี่ยเอาไว้ให้เขาปลูกเอาไว้โตปีหน้าเลยพี่น้องเลย เพิ่นก็จ้อเอาแบบนี้เลยนี่ กะไว้อยู่เลยพี่น้องเลยเนาะทั้งพ่อน้องเพชรเพิ่นปาดกะ นี่ เป็นแถวไปอยู่พุ่นเนาะ กะงามอยู่คักอยู่ บางคนกะสิ สิบากบ่บ่คัก บางคนก็ปาดคักบางคนก็ ไปซ้ายสอดซ้ายสอดครัวพี่น้องเลย อันนี้ก็ธรรมดาโอเคอยู่เนาะ เอาคนปาดเมื่อวานนี่นะ เดี๋ยวตอนรอบแรกเขาก็สิพากันมัด มอไซค์ฮอดกุ๊กเนาะ งอนแหล่บ่ได้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยยังบ่ทันยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเที่ยงกว่าๆละ นี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแล้วยังแจพุ่นละพี่น้องเอ้ยพูน เกี่ยวกันละตัดกันหลายเติบพี่น้องเนาะ ให้นี่มันก็บ่แม่นน้อยได้พี่น้องเอ้ย หลายไร่เติบได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณห้าไร่พ่อน้องแพทย์คิดว่า หากจะบ่ฮอดเฮกตาร์ ให้ใหญ่เติบพี่น้อง ปูยังแต่มุมพุ่นแหละพี่น้องไปซูมกันมาก่อนปู แจเลาะเลาะพุ่นแหละพอแพทย์ตัดก็ได้ อ่ากะสิเซาเมื่อยก่อนพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่ ปีนภาพมา พักผ่อน อ่าให้ คนก็เศร้าเมื่อยพักผ่อนจักน้ำ เอาพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมากินข้าวกินน้ำ โอ้ยคุณ กินแบบสบายสบายพี่น้อง
กินแบบง่ายๆเลย
นั่งกินอยู่ใน
แม่
กลางดินกินกลางชายเลยพี่น้องเอ้ย
พี่ชายลูกไม่ได้ห้อง สบายดีเด้อ
อ้าวพี่น้องเอ้ย นั่งกลางดินกินกลางหญ้าพี่น้องเอ้ยแบบนี้ละ
จะให้
ไปเออกินข้าว
สบายสบาย อ่า
สบายดี
สบายดี
บ้านบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีลูก
บายดู
บ่ได้ บ่ได้ขึ้นกินข้าวอยู่เที่ยงเลยมื้อนี้นั่งกินในห่มไม้
ไปลูกไหมลูก
ตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย เออตำหมากหุ่งเอิ้นปลาลุงกินน้ำไหมลูก
นี่เนี่ยตำกุ้งจานหนึงเนาะแนวกินกับข้าวกัน
ตัวตาเอ้ย
แม่ไม่ให้
เอิ้นปลาลุงกินข้าวน้ำแน่
แม่พาดื่มใช่ไหมคะ
กินข้าวเด้อจ้ะ
จะไปลุงกินข้าวแน่
ไปไปแม่
ปลาลุงกินข้าวเด้อ
ไปดูไปดูค่ะเลย
สองมือเลย
กินข้าวกับหยัง
แล้วก็ตำ
เอาเอากินลูกกินกิน
อันนั้นมาสารนั้น
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ตั้งกล้องไว้ก่อนเอ๊บ อ่ะ
ยังบ่ได้เอาอยู่เกี่ยวข้าวกันเนาะ
ปาน้ำมาสารลูก
ยังบ่ทันแล้ว
ขนาดว่าขนาดเฮ็ดบ่ได้หยุดเด้นี่
มากระทินพี่น้องเอ้ยมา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  โอ้ปลาไปอันกลางดินกลางหญ้าเลยนี่ อืม
อืม
เอา นี่นี่นี่ ไปลูกวางลง เป็นจะได้
ก็ปูรองนี่เนาะ
พี่สิแซ่บอยู่ดอก เพราะมัน
มีอันเดียว
แม่
มีเท่าแนวมีเท่าหุ่งอะมันแซ่บอยู่แล้ว
ไม่ลงหรอ ครับ
ช่วงลูกเข้ามาเอาเข้ามาหาลูกนะ
แน่
ใช่ไหม
อืมอืมอ๋อ
อืม
ลูกก็กินเพชรน้ำกันเลย มันมีมากินนะฮะ กินกิน
แซ่บแซ่บ
อิ่มน้ำได้ก่อน
กินลูก
กินไปกินที่แล้วจังหันจังแข็งแห้ง
จะเหลือตึกตักอยู่บ่
ดึบ ลงมืออีกวันนี้พี่น้องเอ้ยแม่นแล้วเนาะ
แม่น
ทำสิบ่คำก่อน
เหมือนแล้วได้บุกขึ้นมาเสีย
เอาอยากให้มันแล้วไอ้ค่ะ
บุกบืนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วให้นี่เนาะบ่แม่นแล้วบ่โทษเหรอ
ทำได้แล้วยังสองให้น้อยๆนึง
ไปมือนั่นกันเนาะ
พ่อ
อ่าฮะ
ให้น่ะไม่ละก็ให้
เอาลูกเอา
อืม
ตู้มาบื้นแล้วตกใจว่า
แล้วมันก็แล้ว
หายแล้วก่อนละ
ตกใจบ่ยัง เอาให้มันดีใจอะ แล้วก็ว่าย่าบ่ได้ทำจังมืออะ น่ะบ่ไหวคือคิดเนาะ
แม่น
แต่คิดว่าจะเกี่ยวให้นี่แล้วแหละมาเกี่ยวสองให้นี่ว่ะ
เนื้อไหม
มื้อนี้บ่ได้คนกับมื้ออื่นคนเอาว่ะ จะแบบจะแบบมันอย่างถามมาจากอะไรกะ
อืม อืม
เฮ้ยมันตัว
กินลูกกินกิน
บ้าไม่ บ้ามันตัวมันพริกบ้ามันตัวเนี่ย
เอาทั่วลูก
โอเค
จ้ะ
ขอขับป้อนลูกนะ
น้ำไม่ชาน้ำตุ๊กน้ำ ตู้ได้ไหม ได้ไปได้คลิปปั๊บเลย
เอา ให้ถามไป
แล้วก็จะมาให้อ่ะ
เอา เอาของ ทำเองเลยนี่
งาไม่ตุ้ยลงไหมจม
นี่งานไม่ดอนทำนี่
แม่
นับชิปกูขึ้นอยู่หรอก
แน่แน่แน่
มาลงมา
ลมห้วยห้วยพี่น้องไอ้เนาะลมไว
เออขอบใจ
ๆลมหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องไอ้เนาะ ตะลูหนาว
แต่ผลได้สิมาบัดนี้ <laughs> ข่าววันที่เจ็ดที่เก้าอ่ะวันที่แม่นี่
สี่เจ็ดสี่เก้า
อ่า
ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องไอ้เนาะ
อิ่มน้ำได้เหรนี่
ช่วงหนาว
มันคือตามข่าว
นั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงมันบัง
ปลายฝน
งา
แม่
ลมหนาว
ไม่ลงมาเอง เห็นบ่งาไม่หล่นเห็นบ่
นี่ก็มากระทิน ทำพุ่ง
มันเผ็ดแม่มันเผ็ดโพด
ไปเบิดวะ อืม
มันกินมันก็เจ็บ
อืมคุณ
เอา โอเคพี่น้องเนาะ อ่า ผมน้องแพรกับสิขอตัวจบคลิปไปก่อน
พอแผ่นที่อิ่มไหมแท้พอแผ่นนะฮะ
จบคลิปก่อนเพราะว่าหลายนาทีสมควรแต่ก็สิกินไหม
เออคิดว่าจะอิ่มมันรถป้าได้เหรอ
เอาโอเคพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าพี่น้องเนาะ ออกมาตัดเข้าบุกให้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ แต่กันยังสองไห้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องสบายดี